หลอกกันพอหรือยังเกือบจะฝังใจลงทั้งเป็น เธอจะไม่เห็นว่าเธอมีเขา สำคัญ แล้วก็ยังถาม
ตกงาน อันนี้ก็พักงาน เวลาลุ่งๆเนี่ยนะ ไม่เคยเห็นหัวโอ้โห เราไม่มีอันจะกินแล้วก็โอ้โหมากันพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
แล้วจะทำไงต่อไป มีแผนอะไร
คือผมกะว่าแบบจะไปแต่งครับแบบ
มันต้องแต่ละมันต้องพูดแล้วมันต้องพูดแล้วมันต้องพูด
มันไม่พูดใครเขาไม่ว่างเสียงมันคานมากเลยนะ
อุ๊ย หล่อจัง เดี๋ยวหนูขอชงเหล้าให้นะคะคุณพี่
หล่อจริงเหรอครับ ถ้าหล่อจริงเนี่ย ช่วยชงเหล้า ให้อร่อยเท่าความหล่อของพี่ด้วยนะครับ
แล้วจะให้หนูชงยังไงล่ะคะ
หัวใจน้องว่างกี่ห้อง ก็ชงเท่านั้นแหละครับ
พี่นี่ก็ปากหวานจังเลยอะค่ะพี่
โอ้ย เอาปากมาชนกันไหมจะได้เรียกประกันโอ้โหเคลมกันไปเลยหัวใจพี่สั่นหมดเลยเนี่ย
หนูก็ใจสั่นเหมือนกันล่ะค่ะพี่
อีปวก แหมว่าหน้ามึงอ่ะเขาเห็นหน้ามึงเขาไปเลยนะ มึงหน้ามึงแหละ
นี่แหละเว้ยนี่แหละเว้ยอย่างนี้แหละ จำได้ไหม ตอนเด็กๆเล่นอะไรกัน จำได้ไหม?